มีอะไรอยากถามคนข้างหลังครับ
ครับผมคุณเตครับช่วง นี้คุณใช้ชีวิตอยู่กับใครบ่อยที่สุดครับ
จริงๆ ช่วงนี้ผมใช้ชีวิตอยู่กับคุณกิตมากที่สุดครับ เพราะว่าเวลาผมไปทัวร์เนี่ย ผมก็จะนอนห้องเดียวกับคุณกิตไงครับ แล้วก็คุณโอมครับ ตอนตื่นนอนเวลาทัวร์เนี่ย คุณทำอะไรเป็นอย่างแรกครับพอคุณตื่นมาเลยเนี่ยครับ
เออ ผมเข้าห้องน้ำเป็นอย่างแรก
เก็บซากเก็บซาก
เข้าห้องน้ำแปรงฟันอาบน้ำเตรียมตัวออกเดินทาง
เก็บซากเก็บซาก
โอเคครับคุณตูนครับผมถามครับ ช่วงนี้คุณกินข้าวใครบ่อยที่สุดครับ
อ่า
ผมก็กินข้าวกับวงบ่อยครับเพราะช่วงนี้ไปทัวร์เดินสายโปรโมทผมขอถามเสงว่า
อ๋อ อ๋อ ออมเชียงใหม่ไปเชียงใหม่
ผมถามเสงว่าเสงครับเราเป็นคนดีใช่ไหม
กินอะไรเชียงใหม่ อะไรนะอะไร
เราเหรอ เราเป็นคนดีแน่นอนเราเป็นคนดีแน่นอนครับผมอยากจะถามกิจว่าทัวร์อีสานกับทัวร์เหนือกิจชอบทัวร์ไหนมากกว่ากันครับ
อ่ะเชิญเชิญ
ผมชอบทัวร์
อีสานหรือเปล่า
เหนือครับผม
อีสานบ้าง
เพราะว่าทัวร์เหนือเนี่ย อากาศมันหนาวนะครับร้านเนี่ยเครื่องเสียงดีทุกอย่างดีคนเนี่ยโอ้น่ารักมากเลยนะครับผมนะครับคุณเตครับ
แต่อีสานหนาวกว่านะ
เอาเลย
คุณเตครับ ช่วงนี้ข้องแวะกับตำรวจหรือเปล่าครับ
อ่ะ เออ จริงๆคนเรามันไม่ต้อง ไม่มีอะไรเกี่ยวกับตำรวจเลยนะครับ
Inside joke inside joke inside joke
ถ้า เราไม่ทำผิดอะไรเราไม่ต้องกลัวนะครับ คุณตำรวจเป็นคนดีทุกคนนะครับ ผม ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
inside joke
ผมเลยไม่กลัวตำรวจนะครับ ส่วนคุณโอมครับ คุณโอม ข้าวต้ม วันล่าสุดที่คุณไปกินกับผมเนี่ย
ไหนคุณบอกว่าไม่เอาเรื่องจริง
เอ้าเราไม่พูดเรื่องจริง
เอาไม่
คุณไปกินกับใครต่อครับ
โอ้
โอ้โห
ย
เขาต้มจริงเขาต้มด้วยเหรอวะ
เสียงแม่งแครกเลย
คุณตูนครับ
ยังไม่ตอบเลย
ยังไม่ตอบ
ตอบก่อน
ทำตัวมีพิรุธเหรอ
ตอบก่อน
ไม่ได้กินข้าวต้มกับใครต่อครับ
อ๋อ
กลับไปนอนกับคุณหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
คุณหนึ่ง
ถ้าผมไปไหนคุณหนึ่งก็ไปด้วย
อ๋อ
อ๋อคุณตูนครับ โหถามไม่ถูกเลยนะ
เชียงใหม่ไปไหนมาครับ
โอเคอย่างนั้นถามนั้นเลย
เพื่อนถามไปแล้ว
เชียงใหม่ผมไปเล่นดนตรีครับ เจ๋งครับ
โอ้โหคุณตอบเร็วจังอ่ะคุณตูน
ขนม ขายดีไหม
เสงเนี่ยขายขนมเค้กนะครับสามารถทักเข้ามาซื้อใน Instagram ได้นะครับ
ทักมาเยอะ
ซักมาได้ทุกคนนะครับ
ครับผม
แต่ว่ามีคนหนึ่งทักมาไม่ได้ครับ
ไอ้กิจเล่นนะ ไอ้กิจเราเล่นผมนะ ขายขนมขายดีครับช่วงนี้ขายดีเอาผมอยากจะถามกิจบ้างครับ
ครับ
ปกติแล้วถามแบบกว้างๆแล้วกันปกติเวลากิจไปทัวร์เนี่ยกิจชอบนอนกับใครครับ
วนอยู่แค่นี้ ผมเนี่ยนอนกับคุณเต ลืมตาตื่นมาทีไรก็เจอคุณเตอยู่ข้างๆ จับมือกันตั้งหนึ่งที
ผมเจอคุณตลอด
ผมเจอคุณตลอดนะครับ แล้วเวลาตื่นเช้าเนี่ยผมก็ต้องปลุกคุณเราปลุกกันแล้วกัน
ว่าคุณ อ่ะตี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 
ติดติดติด
ผมก็กิดก็ตื่น
ใช่แล้ววันสุดท้ายเราก็ลงไปหน้าล็อบบี้พร้อมกัน
โอเค ถูกต้องกลับบ้านพร้อมกันโอเคคุณถามผมได้
ใช่ครับผมเราพันธมิตรกัน
โอเค
นะครับผมเชียงใหม่คุณไปทำอะไรมาครับ
เสียงเรื่อง
อ๋อ ผมไปเล่นดนตรีมาครับแล้วก็ช่วงนั้นก็ไปหาพี่โอมค็อกเทลด้วยครับพี่โอมค็อกเทลก็
อ๋อใช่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 
พาไปกินข้าวครับผมก็ไม่ได้นอกลู่นอกทางอะไรนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ผมขอกลับเข้ามาเรื่องดีๆบ้างนะครับคุณโอมถ้าคุณเล่นเบสไม่เก่งเนี่ยครับ จะทำยังไงให้เก่งขึ้นครับคุณโอม
อ๋อโอเคครับ
เอาเราเขาปกติ safe safe safe
ก็มีแบบฝึกหัดสำหรับ คุณตูนให้ผมฝึกนะครับผมก็จะได้เก่งขึ้นครับโอเคครับ
ทำไมต้องตูนบอกด้วยเหรอ
ตูนเป็นคนให้แบบฝึกหัดผม แล้วคุณตูนครับขอนแก่นคุณทำอะไรมาบ้างครับ
ขอนแก่นผมไปเล่นดนตรีครับอ่า
เฮ้ย
เล่นดนตรีอย่างเดียวไม่ได้
คุณเล่นต่อเหมือนเดิมเลยไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอา
ไม่เอา แล้วที่เราไปกันนะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่มี
ไม่มี เซ็ง
เซ็ง
เซ็งขอนแก่นไปไหนมาขอนแก่นไปไหนกูให้ตอบให้ผมให้คุณตอบเลย
ไม่ได้ คุณตอบอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้รอบสุดท้ายแล้วเอาให้มันชื่นใจ
ตอบไปเลยเอาตับนี้ฮาๆ
ขอน
นี่ตับนี้
เลย
ขอนแก่นนี่คือ
ฮ่าฮ่าขอนแก่นนี่คือที่มึงไปมาไง
ตับนี้ฮาๆเลย
อ๋อ กิน KFC
คุณคือเข้าคนแรกนะ
อ๋อ
กิน KFC ผมกิน
ใช่ KFC
KFC ใช่ผมกิน
ใช่
KFC
ใช่ไอ้มึงจับมือกู
ถามกิจต่อ
ไม่ KFC ไม่อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่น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 
ขอนแก่นขอนแก่น
เอาสุดท้ายรอบสุดท้ายเอาตอบดีๆตอบดี
เออ
ไม่ใช่
เวลากิจกินไก่นี่กิจชอบกินแบบเนื้อน่องหรือเนื้อหน้าอกครับ
อ่ะผมกับเตชอบกินไก่
ผมชอบกินอก
ผมชอบกินน่องเราแบ่งกัน
แต่ผมไม่กินไก่
นะเสมอกัน 1-1 เช้ากัน
หนึ่งหนึ่งเจ้ากัน ไม่ต้องถามแล้วผมว่าจบเลยได้ไหม
ไม่ต้องถามแล้ว จบนี้คลิปนี้จบตรงนี้
โอเค ขอบคุณครับ
ครับก็พวกเรา Three Man Down ขอฝากผลงานทุกเพลงเลยนะครับฝนตกไหมฝันถึงแฟนเก่านะฮะตอนนี้ก็มีจุ๊บ
โอ
The Remake นะครับเป็นเพลงนอนไม่หลับนะฮะก็ขอฝากแฟนๆจุ๊บทุกๆท่านไปกดฟังกันนะครับผมฟังกันเยอะๆนะฮะให้อยู่ชาร์ตนานๆนะครับพวกเราจะได้เจอหน้าบ่อยกัน
กันบ่อย
เจอหน้ากันบ่อยมากขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ